สวัสดีครับผมวันนี้ทีมข่าวสยามไทยแลนด์ นิวส์สื่อออนไลน์นะครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามตระการตาแถมยังร่มรื่นน่าศรัทธาและก็เงียบสงบอีกด้วยนะครับที่วัดป่าชัยมงคลตำบลหนองโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปฟังในเรื่องของประวัติความเป็นมากันนะครับว่าในส่วนของวัดป่าชัยมงคลนั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวทางทีมข่าวสยามไทยแลนด์ นิวส์สื่อออนไลน์เนี่ยอยากให้คุณพ่อแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ฝากเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวและสักการะบูชาให้กับท่านผู้ฟังด้วยนะครับผมเชิญครับ
ครับผม ครับผม ครับขอขอสวัสดีครับผมสำหรับผม นายคำไพตุราเนศผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเก้าบ้านใหม่ชัยมงคลตำบลหนองโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ กับผมก็ขอบอกภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะง่ายๆสำหรับแหล่งท่องเที่ยวซึ่งพี่น้องเฮานักท่องเที่ยวซึ่งที่เดินทางมาซึ่งบ่ต้องไปเที่ยวไกล
ครับ ครับ
คือสถานที่วัดป่าชัยมงคลของเฮานี่ซึ่งมีแหล่งอจริยธรรมอันสวยสดงดงามซึ่งมีทั้ง
ครับ
โดยมีทางพระอาจารย์เจ้าวาดวัดป่าชัยมงคลองค์ปัจจุบันท่านพระอาจารย์มานิพนธ์
ครับ ครับ
ขันติพโรเจ้าวาดวัดป่าชัยมงคล ประเรียนธรรมเจ็ดประโยคนี่ละประเรียนไม่ใช่ประเรียนเจ็ดท่าน
ครับ
กลับมาท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่สายองค์สุดท้ายที่มาปฏิบัติ
ครับ
คือมาสร้างวัดสำหรับสถานที่ที่ ที่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา
ครับ
มันจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือทาง
ครับ
หลวงปู่เนาะพระครูวิมลสารจิตหลวงปู่สายของเราท่านเข้ามา
ครับ
ท่านจะมาชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่สาย นี่ท่านเป็นเกจิอาจารย์องค์องค์หนึ่งอายุพรรษามากที่สุด
ครับ
เก้า สิบสอง เก้าสิบสอง เก้าสิบสองปีสองพรรษาเนาะ
ครับ ครับผม
ท่านเป็น ผู้ที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดวันนี้ท่านพอดีท่านพระอาจารย์องค์ปัจจุบันพระมหานิพนธ์เนี่ยท่านก็มาสานต่อ
ครับ ครับ
ปันต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระคุยมนต์สารปีของเรา
ครับ
สำหรับที่ท่องเที่ยวที่เราจะกราบหนึ่งก็ไปกราบไหว้ท่าน พิพิธภัณฑ์เจดีย์หลวงปู่
ครับ
ที่สองก็มาท่านมหาปู่ชัยนาคาซึ่ง
ครับผมอืม
ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์องค์มหาปู่ชัยนาคามหานาคาองค์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สถานที่หนึ่งก็ที่อุโบสถที่ท่านผมพาท่านไปดูกราบไหว้ที่สร้าง
ครับ ครับ
พระ ประจำอุโบสถเหล่านี้
ครับ
มาตั้งแต่ผมยังเด็กอยู่แต่ผมไม่อยู่อุโบสถเหล่านี้สร้างมาแต่ก่อนมันจะ
ครับ ครับ
เป็น เป็นโบสถ์มันจะเป็นเป็นศาลาแล้วก็จะมีโบสถ์ใต้แต่ว่ามาปรับโดยหลวงปู่สายเราปรับให้เป็นโบสถ์
ครับ
แล้วก็สถานที่หนึ่งก็ถ้ำหลวงพ่อชิน
ครับ
หลวงพ่อชินนี่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เวลาจะขออะไรก็ สมความมุ่งมั่นปรารถนาหลวงพ่อชินนี่ที่ท่านเข้ามาก็ไม่ผิดหวังเข้ามากราบไหว้แล้วก็มา
ครับผม ครับ ครับผม
หาหลวงพ่อชิน
ครับ
ชินก็ไปชมสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น ทางตรงนู้นก็จะสร้างเป็น นักษัตริย์เรียกว่าสิบสองราศีตรงที่ท่านท่านคงไปเข้าไปเนาะ
ครับ อ๋อครับผม ครับ
มันจะมีสัตว์สิบสองราศีกำลังจะเริ่มสร้างขึ้นแล้วก็มาชมเวลาวันหยุดวันนั้นเวลา
ครับ
เสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะ
ครับ
สำหรับเวลาการปิดเปิดเนาะ
ครับผม
สำหรับการเปิดก็เวลาก็ ตอนเช้าๆก็ไปธรรมดาปกติเนาะนักท่องเที่ยวเราเข้ามาก็มาชม
ครับ วันจันทร์ถึงวัน
จัน ตลอดเลยครับผม
อ๋อ ก็เปิดตลอดใช่ไหมครับอ๋อครับ
เปิดตลอดแต่ว่าจะเวลาปิดจะเป็นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
สิบเจ็ดนาฬิกา
ปิดครับเพราะว่า
ก็คือเริ่มเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า
ครับผมเจ็ดโมงเช้าก็เปิด
อ๋อจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
เปิดลงมา ใช่ครับผมเพราะว่า
นะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์
ใช่ครับผม
ไม่มีวันหยุดราชการ
ไม่ครับไม่มีวันหยุดเข้า
อ๋อ ครับ
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม
ใช่ไหมครับ
ประจำเลยครับผมเพราะนั้นก็ผมก็ขอฝากนักท่องเที่ยวไม่ต้องไปไกลไปชม
อ๋อดีครับ ครับ
มาเที่ยวที่วัดป่าเชิงคนมากราบไหว้หลวงปู่สายมาชม
ครับ ครับ
มหาชัยนาคาก็
ครับ
หลวงพ่อชิน
ครับผม
แล้วก็ค้อนใหญ่ชัยมงคล
ครับผม
อ่านี่ก็เป็นศรัทธาที่พี่น้องเฮามาเฮ็ดสร้างไว้ท่านพระอาจารย์เจ้าวาดเป็นเป็นพระนักพัฒนา
ครับ ครับผม
เป็นพระนักพัฒนาผ้าไทยบ้านไทยเมืองโดยชาวบ้านร่วมใจกันมาเฮ็ดสอยถ้ำสอยเพิ่นเป็นเป็นผู้ที่บุกเบิกวัดป่าเฮาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สาย
ครับ ครับ
และนั่นก็ขอเชิญ นักท่องเที่ยวเด้อของอีสานบ้านเฮาเนาะก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวมาแวะชมวัดป่าชัยมงคลตำบลหนองโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นของเฮาบ่ไกลบ่ไกลแวะมา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็มีการปฏิบัติธรรมพร้อมเวลานั้นจะทุกวันพระจะมีการมาไหว้พระปฏิบัติธรรมทุกวันพระ
ครับ ครับ ครับ
ไม่เว้นเลยทุกวันพระเจ้าว่าจะทำปฏิบัติธรรม
ครับ
มันก็ขอฝากนักท่องเที่ยวแวะชมวัดป่าชัยมงคลหน่อยเด้อครับเด้อครับผม
ครับผมครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ คุณพ่อครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ